กำลังทดสอบความสามารถ
เอาทำเองนี่คือบุฟเฟ่ต์ไหมอ่ะ
ต่อเลยค่ะ
อ๋อ
จ่ายเงินแล้วบุฟเฟ่ต์เลยไหม
เฮ้ยผม เซียนภาษาอื่นนะพี่
ไม่ครับทีเดียวพอร้านเราเอ้ยใครเคาะประตู
เอ้ย อ๋อ
ทำไมไอติมมันรสชาติแปลกๆอะครับ
เฮ้ยเขาไม่ได้บูดนะเขาไม่ได้บูดมันเป็นช็อกมิ้นท์ไงเห็นปะ
อ๋อ
เออมันเหมือนยาสีฟันนิดหน่อย
นึกว่ายาสีฟัน
เออ มันโคตรไม่อร่อยเลย โคตรเหลือ
<laughs>
โคตรเหลือน่ะ
เฮ้ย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 
พี่ชายครับพี่ชายฮัลโหลพี่ครับพี่
ครับผม
ตรงไหนที่เขาจัดงาน Random Dance อ่ะพี่
พ่อมึง
เอ้า
ว่าไงนะ ไหนใครพูดมึงเอาป่ะวันนี้ตบเอ้ย
พี่งาน Random Dance ที่เขาจัดที่สยามมันอยู่ตรงไหนครับพี่
ผมจะเต้นเหรอพี่เงี้ยเต้นอย่างเงี้ย
ใช่พี่ผมเนี่ยผมไป warm ร่างกายมาแล้วงาน
มีไหมครับมีไหมมีไหมมีไหมอ่ะ
Random Dance อยู่ตรงไหนพี่ ไอ้ฟุกมึงเต้นยังไงอ่ะไอ้ฟุก
มันจะมี มันมีไปกดท่าอยู่มึงมันกดท่าไอ้ตรงขวามือที่เป็นรูปคนอ่ะอยู่ข้างบนวีพีอ่ะ
ไหนครับ เอ้ยนี่ไงงาน Random นี่ไงเนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละที่กูมาทำเรื่องไว้เนี่ย
เฮีย
นี่นาไปเต้นกันไหม
อยากเต้นมานานแล้ว
ไอ้คนจนจับต้องทนปันโลด
ข้างล่างน่ากลัวมากอ่ะดูดิ
โคตรปัญญาอ่อนอ่ะ
มองมึงเป็นกองเดี๋ยวโดนกูแกะมึงก็เด็กน้อยตบมือแปะแปะเฮ้ยแป๊บนึงเจ็บคอแอะแอะเด็กอยู่ไหนโทรหาแปะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมีบะหมี่จะกิน
เอ้ยนี่รู้แล้วคือวันนี้กูอ่ะที่มาสยามเพราะอะไรมึงรู้ปะกูไอ้นี่เว้ยจะทำคอนเทนต์
ไอ้เหรอเอาดีเฮ้ยแจกตังค์เนี่ย
เออกู เนี่ยกูเตรียมมือถือมาแจกตังค์คนที่สยามแล้วเนี่ยไม่รู้มันจะมีหมาไหนอยากได้บ้าง
อ๋อ
เดี๋ยวเราลองมาดูนี่หมาสองตัวนี้ก่อนเลยเนี่ย ฮัลโหลครับอยากได้เงินไหม เฮ้ยกูว่าหมาฟังภาษากูไม่รู้เรื่องว่ะมึงเป็นล่ามดิ ไม่ไหววะ รัวจริง กูไปไม่เป็นเลย
อ๋อเขาบอกว่าเขาต้องการมือถือแต่เขาอันนี้เขาสื่อสารไม่เป็นใช้ไม่เป็นต้องสอนหน่อย
ถามเขาดีว่าหมาตัวไหนที่อยากได้ให้กระโดด
กู กู
เอางี้มี challenge ให้บอกเขาไปว่าวิ่งไปซื้อตัวมาแล้วก็ได้มือถือไปเลย
พี่ร้องเพลงเศร้าแบบเพลงพี่
กูไม่ไหว
เอ้ยสกูบี้ดู
เฮ้ยเฮ้ย
มันไปที่
เฮ้ย ไปแล้วไปดูดิตามดิตาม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 
ชอบ
สกูบี้ดูมีแฟน
เอาไอ้ที่แบบไอ้ซื้อจริงเอา
เหมือนกูหลอกอ่ะเหมือน
กูขับไปตรงนั้นแล้วที่
ยังมัน กูหลุดตอนมึงเป็นล่ามอ่ะเย็ด เอาเฮ้ยทางนี้ไปไหน
โอเค
เอาฟังภาษาคนรู้เรื่องแล้วเหรอ
โอเคเราก็ได้ผู้โชคดีที่ได้มือถือ iPhone 15 Pro Max
อ่ะ ก่อนอื่นผมอยาก้รู้รสชาติไอติมร้านนี้ครับแบบเข้าถึง
แล้วนะครับผมเย
signature ยังเดี๋ยวลองรีวิวดิ รสชาติมันเป็นยังไง
เพิ่งเลิกกับแฟน
อุ้ย
หัวหมาไม่แดกวะ
อุ้ย อุ้ยอันนี้หมาไม่แดกนะเนี่ย
โอ้ย
อันนี้ครับถือว่าเป็นผู้โชคดีแล้วกันเนาะ ก็วันนี้ก็ผมก็มาถ่ายคอนเทนต์นะครับแจกมือถือที่สยามนะครับก็
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นน้องสกูปปี้ตัวนี้นะครับที่ได้มือถือนะครับ ดีใจไหมครับน้องที่ได้มือถือวันนี้ไป ดีใจจริงๆเนาะถ้างั้นก็เอามือถือไปเลยครับผม ไปเจ้าอื่นไปเจ้าอื่น
ปา
เอาบาต้ายังหาร้องอยู่เลยว่าพี่โกงฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหไก่ทอดหาดใหญ่ โอ้ยน่ากิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น่ากิน
ครับ
ฮะ
ครับ
ใครพูดวะ
ครับ
สวัสดีครับ
โอเคโอเคมาวันนี้พี่เลี้ยงไก่วันนี้พี่เลี้ยงไก่มาต่อแถวเลยครับต่อแถวเลย
เย้ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
มาวันนี้พี่เลี้ยงไก่เนาะวันนี้เลี้ยงไก่ครับ
ต่อแถวต่อแถว เข้ามาเข้ามาเร็วต่อแถว
อันนี้เป็นแบบ refill เนาะใครไม่อิ่มก็มาเติมได้เนาะก็เอาไก่มาเลยครับแล้วก็ไปนั่งกินที่เป็นระเบียบเด้อ
ใช่
ร้านรกกูตบนะ กินดีๆนะอย่าให้เลอะนะ
กินไม่หมดปรับ ขีดละร้อย
<laughs> มันมีแบบไหนอีกเปล่าวะ
เยอะ จะดูกันนะ เฮ้ยหรือเล่นไอ้ว่าไอ้แมปอันเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้ปักวันนี้ดิ กูเห็นอะไรบางอย่าง
อะไรวะ
มึงลองมายืนดูอันนี้เลย
into in ท่อเหรอท่อน้ำคุณภาพอุ้ย I have PVC
อินท่อ PVC คอ i 5 นิ้วที่ช่างมีแต่ใช้ใน Roblox เลือกใช้
อะไรวะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ว่ายังไงจ๊ะ
มาครับตอนนี้เราเจอผู้เข้าร่วมรายการแล้วนะครับ วันนี้ผมมี iPhone 15 Pro Max มาแจก สนใจร่วม challenge ด้วยกันไหมเอางี้
ว่าไงจ๊ะว่าไง
มี iPhone 15 มาแจก แต่มี challenge ให้ทำเอาปะสนใจปะ
อันนี้ iPhone 15
อันนี้ใครเล่นบ้างเนี่ยสองคนเลยไหมเอาสองคนเลยไหมคนละเครื่องเลยปะ
หรือถ้าไม่พอเราจะแจกลาบูบู ตัวแล
ปัญญาอ่อนพี่เหรอลาบูบูนะ
ฮะ
ต้อง
มันติงต้องเหรอ
กูไม่เกี่ยวละ
เออนี่ไม่ชอบเท่าไหร่
คิดว่าไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ iPhone อ่ะไม่ชอบ iPhone เหรอ
นี่
เฮ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่แก๊งมันไม่ใช่แก๊งหลอกเด็กไงมันของจริงจะถ่าย
ฮัลโหล เมื่อกี้ว่าไงนะ
TikTok อยู่
ของจริงลาบูบูของจริง
เอวเห็นพระในมือไหม
สั่ง TikTok มาแล้วเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่
สั่งมาให้แล้วเนี่ย
เห็นโทรศัพท์ไหม
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไม่เอาแล้ว
ไม่แล้วมาบอกอะไรไม่ชอบลาบูบูได้ไงอ่ะมาพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ตัวแลเลยเนี่ย
ไม่เอาไงไม่เอาไม่เป็นไร
ตัวแล
ไม่แล้วมาพูดแบบนี้ได้ไง มันบอกว่าลาบูบูอย่างนั้นอย่างนี้
เป็นรายการแม่แย่งมรดกกันเหรอ
แม่งอย่าง
ใช่แย่งมรดก
เลือนจริง โอ้โหเดินหนีนะ
ไปแบบอื่นไหมมีแบบอื่นปะวะเฮ้ยมันมีแบบนึง
มึงเล่นแบบเหี้ยอะไรเนี่ย